เขาไม่ให้เด็กเข้า
กินสีอะไร
เดี๋ยวพี่หญิงเอาโออิชิมาให้กินนะลูกเนาะ
กินสีอะไร กินสีอะไร กินสีอะไรลูก กินสีอะไร จะกินสีอะไร จะกินสีอะไร จะกินสีอะไรลูก พี่หญิงไม่ให้ลงไปด้วยเหรอ โอ้ทำไมพี่หญิงทำอย่างนี้เนี่ย ฮะ ทำไมพี่หญิงทำอย่างนั้นล่ะ ฮะ โอ้พี่หญิงไม่เฟี้ยวแล้วอย่างเงี้ย ทำไมพี่หญิงทำอย่างนั้นน่ะ จะกินสีอะไรลูก กินติมไหมกินติมไหมกินติมไหมเอาสีอะไรเอาสีอะไรหญิงไม่ต้องตามใจเนาะ
สีเขียว
เอาสีเขียว สีเขียว ที่ว่ามันเป็นแท่งหรือเอาแบบมีแตงโมด้วย
ปีลูกน้ำสาดมุกตัวสีเขียวอ่ะ
สีเขียวมันเป็นถั่วดำนะ กินไหม หรือจะกินสีเขียว เอาสีเขียวเนาะ
เอาสีเหลือง
เอาสีเหลือง ไอติมสีเหลืองด้วยหญิง ไอติมสีเหลือง หญิงไม่รู้เรื่องเลยเนาะเอาคนละแท่งอัดก็กินแท่งหนึ่ง ร้องทำไมร้องทำไม
หญิงไม่ให้ไปด้วย
หญิงไม่ให้ไปด้วยแล้วรักหญิงไหมหญิงไม่อยากให้ลงไปโควิด ก็เนี่ยนะแมสพี่พีทไม่มีอ่ะ แมสพี่พีทอ่ะ อัดซื้อไอติมไม่กินเลย อัดกับหญิงใครจะดีกว่ากัน อัดกับหญิงใครรักใครรักใคร รักใครใครใจดีกว่ากัน
เอาของอาไปสิอันนี้นะ
โอ้ยมันไม่ดีอันเนี้ยบุหรี่มันไม่ดีเก็บไว้เอาไว้หมดเลย รักอัดปะรักอัดปะอัดแกล้งไหม ชอบไปอัดแกล้งไหม ไปเลยไหมเราไปเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องรอหรอก ไม่ต้องรอหญิงนะ เนาะ รอปะรอไหม รอ ไม่รอแล้วไปแล้ว หญิงไปก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสีเหลืองมาเลย พี่หญิงเอาสีเหลืองมาให้ เอาสีเหลืองมาสองอันพี่อัดเปิดกระจกเอาสองพี่อัดอันหนึ่งพี่อันหนึ่งนะ โบราณ แบ่งกันปะ โอเค อย่านะ เอาอะไร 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 ทำอะไร ตดเหรอ โอ้ยไหนบอกไม่รักหญิงไง โอเคไปนะ ไปยัง โอเค
เยลลี่พี่หญิงเอามา